เรากลับมาที่กระแสของซีรีส์ Snowdrop นะฮะที่ทางเกาหลีใต้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่หลังจากที่ได้มีการชมเบื้องหลังกันไปแฟนๆก็แห่นะชื่นชมในความน่ารักของจีซูและก็ Jung Hae In ครับ ถึงแม้ว่าซีรีส์นะครับ Snowdrop จะเกิดกระแสดราม่ามากมายแต่เหล่าแฟนคลับของทั้งจีซูแห่ง BLACKPINK ที่พลิกบทบาทมานำแสดงนะฮะในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกรวมถึงแฟนคลับของนักแสดงหนุ่ม Jung Hae In ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเคมีการเป็นคู่พระนางของทั้งคู่ ถือว่ายอดเยี่ยมและก็น่ารักมากๆแฟนคลับของจีซูและ Jung Hae In ครับได้พร้อมใจกันโพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียว่าพวกเขาชอบเข้าไปดูคลิปเบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ครับเพราะว่าชอบที่ได้เห็นจีซูและ Jung Hae In ซ้อมบทและหยอกล้อกันซึ่งดูแล้วน่ารักมากๆโดยชาวเกาหลีบางคนที่ตั้งใจว่าจะไม่ขอดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็เปลี่ยนใจนะครับหันมาดูซีรีส์เรื่องนี้ทันทีหลังจากได้ดูเบื้องหลังการถ่ายทำและส่วนใหญ่ก็มองว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทสนมกันเป็นอย่างดีเพราะว่าจีซูดูกระตือรือร้นในการแสดงแล้วก็ดูมีชีวิตชีวามาก ส่วน Jung Hae In ก็ดูเท่น่ารักแล้วก็ให้เกียรติจีซูเป็นอย่างมาก Snowdrop ครับเป็นซีรีส์ในแนวเมโลดราม่าส่งผลให้มีฉากที่ดูเศร้าแล้วก็สะเทือนใจอยู่หลายฉากโดยแฟนคลับของทั้งจีซูและ Jung Hae In ต่างก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาแสดงซีรีส์ร่วมกันอีกครั้งแต่ในคราวต่อไปครับแฟนๆก็อยากให้จีซูและ Jung Hae In รับบทเป็นคู่พระนางในซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้มากกว่าเพราะอยากจะเห็นบทบาทการแสดงที่สดใสน่ารักและดูมีความสุขมากกว่าซีรีส์เรื่อง Snowdrop ครับโดยหลายคนก็บอกว่าชอบดูเบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้มากกว่าดูซีรีส์จริงๆเสียอีกครับ ต้องเรียกว่าแฟนๆโดนตกจากการที่ดูเบื้องหลังมากกว่านะเพราะเขาแบบเป็นโมเมนต์ธรรมชาติเนาะน่ารักน่ารักแบบนี้ครับ
ใช่ อา ใช่แล้วค่ะ